QuantumLeap โลกใบใหม่กำลังเรียกร้อง และพร้อมสำหรับคุณแล้ว คุณที่รัก ถ้าฉันบอกว่า โลกที่คุณรักกำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล ในอีกไม่กี่ปี หรืออาจจะเป็นเดือน โลกจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ซึ่งจะนำเข้าสู่ยุคใหม่ของการดำรงอยู่ของมนุษยชาติ และสิ่งมีชีวิตทุกรูปแบบ ว่านี่ไม่ใช่จินตนาการหรือคำทำนาย แต่เป็นข้อเท็จจริงทางวิทยาศาสตร์ที่อิงตามกฎฟิสิกส์และวัฏจักรของจักรวาล คุณจะเชื่อฉันไหม คุณพร้อมหรือยัง ข้อความนี้ฉันจะอธิบายว่าเกิดอะไรขึ้นกับโลกของเรา และทำไมมันถึงเป็นเหตุการณ์ที่น่าตื่นเต้น และสำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ ฉันจะแบ่งปันเคล็ดลับบางอย่างเกี่ยวกับวิธีเตรียมตัวสำหรับการเปลี่ยนแปลงควอนตัมนี้ และวิธีปรับให้เข้ากับสภาพแวดล้อมการสั่นสะเทือนใหม่ที่จะเกิดขึ้น นี่ไม่ใช่สถานการณ์ที่ต้องพบกับหายนะ แต่เป็นเหตุการณ์ในเชิงบวก และมีความหวัง นี่คือการนับถอยหลังของจักรวาล สู่การถือกำเนิดของ 5DEarth เวลาเกิดของโลกใหม่ คำว่า 5DEarth หมายถึง โลกในมิติที่ 5 ซึ่งเกิดขึ้นจากกระบวนการขึ้นสู่สวรรค์ ที่กำลังเกิดขึ้นขณะนี้ การเสด็จขึ้นสู่สวรรค์เป็นคำที่ใช้อธิบายการก้าวกระโดดของวิวัฒนาการ ที่โลกและมนุษยชาติของเรากำลังดำเนินการ จากมิติที่ 3 3D ไปสู่มิติที่ 5 5D มิติที่ 3 คือ ขอบเขตทางกายภาพของสสาร เวลาและพื้นที่ ซึ่งเราประสบกับความเป็นคู่ การแยก การจำกัด ความกลัว มิติที่ 5 คือ อาณาจักรทางจิตวิญญาณแห่งแสงสว่าง ความรัก ความสามัคคี ที่ซึ่งเราสัมผัสได้ถึงความเป็นหนึ่งเดียว ความอุดมสมบูรณ์ อิสรภาพ และความสุข กระบวนการขึ้นสู่สวรรค์ ถูกกระตุ้นโดยวัฏจักรจักรวาล ที่ควบคุมวิวัฒนาการของระบบสุริยะ และกาแล็กซี่ของเรา วัฏจักรเหล่านี้ได้รับอิทธิพลจากการเคลื่อนที่ของเท ฟากฟ้า เช่น ดาวเคราะห์ ดาวฤกษ์ และหลุมดำ ซึ่งสร้างคลื่นพลัง และการเรียงตัวที่ส่งผลต่อจิตสำนึก และการสั่นสะเทือนของทุกสิ่งที่ขวางหน้า หนึ่งในวัฏจักรเหล่านี้คือการเคลื่อนตัวของวิสุวัต ซึ่งเป็นการเคลื่อนตัวของแกนโลกอย่างค่อยเป็นค่อยไปในช่วงประมาณ 26,000 ปี วัฏจักรนี้กำหนดอายุทางโหราศาสตร์ที่มีอิทธิพลต่อจิตสำนึกร่วมและวัฒนธรรมของมนุษยชาติ ขณะนี้เราอยู่ในปลายยุคของยุคแห่งราศีมีน ซึ่งเริ่มขึ้นเมื่อประมาณ 2,000 ปีก่อน และมีลักษณะเด่นคือศาสนา ลำดับชั้น ปิตาธิปไตย และสงคราม นอกจากนี้เรายังอยู่ในช่วงเริ่มต้นของยุคแห่งราศีกุม ซึ่งจะมีอายุประมาณ 2,000 ปี และมีลักษณะเด่นด้านจิตวิญญาณ ความเสมอภาค ความร่วมมือ และสันติภาพ อีกวัฏจักรหนึ่งคือการเรียงตัวของกาแล็กซี ซึ่งเป็นการเรียงตัวของระบบสุริยะของเรากับศูนย์กลางของกาแล็กซี หรือแกนกลางของกาแล็กซีทางช้างเผือกของเรา การเรียงตัวกันนี้เกิดขึ้นทุกๆ 13,000 ปี และการไหลเวียนของพลังงานจักรวาลอันทรงพลังที่กระตุ้น DNA ของเรา และเพิ่มการสั่นสะเทือนของเรา ครั้งสุดท้ายที่การจัดตำแหน่งนี้เกิดขึ้นในเดือนธันวาคม 2555 ซึ่งเป็นจุดสิ้นสุดของปฏิทินมายา และการเริ่มต้นยุคใหม่ของมนุษยชาติ วัฏจักรเหล่านี้มาบรรจบกัน เพื่อสร้างหน้าต่างแห่งโอกาสสำหรับโลกของเรา ในการขึ้นไปสู่มิติที่สูงขึ้น หน้าต่างนี้เปิดตั้งแต่ปี 2055 ถึง 2575 ตามแหล่งข้อมูลบางแห่ง ในช่วงเวลานี้ โลกได้รับแสงและข้อมูลจากใจกลางดาราจักร และแหล่งอื่นๆ เช่น เปลวสุริยะ รังสีแกมมา และรังสีคอสมิก ในปริมาณที่ไม่เคยมีมาก่อน พลังงานเหล่านี้กำลังเปลี่ยนแปลงโครงสร้าง และความถี่ของโลก รวมทั้งร่างกายและจิตใจของเรา สภาพแวดล้อมการสั่นสะเทือนของโลก เมื่อโลกขึ้นสู่มิติที่สูงขึ้น มันสร้างสภาพแวดล้อมการสั่นสะเทือนแบบใหม่ ที่ส่งผลกระทบต่อทุกสิ่งบนโลก โลกใบใหม่สั่นสะเทือนในอัตราที่เร็วกว่าโลกใบเก่า ซึ่งหมายความว่าทุกสิ่งบนโลกจะต้องสั่นสะเทือนเร็วขึ้นด้วย มิฉะนั้นจะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ซึ่งรวมถึงมนุษย์เราด้วย ร่างกายของเราประกอบด้วยอะตอมที่สั่นสะเทือนด้วยความถี่ต่างๆ ขึ้นอยู่กับสภาวะ สุขภาพ อารมณ์ และความคิดของเรา เมื่อเราสัมผัสกับความถี่ที่สูงขึ้นจากโลกใหม่ อะตอมของเราต้องจับคู่กับพวกมัน หรือไม่ก็เข้ากันไม่ได้ ถ้าเราจับคู่พวกเขา เราจะประสบกับความสามัคคี สุขภาพและความสุข หากเราไม่จับคู่ เราจะพบกับความไม่ลงรอยกัน โรคภัยไข้เจ็บ และความทุกข์ใจ เช่นเดียวกับร่างกายจิตใจ และอารมณ์ของเรา ความคิดและความรู้สึกของเรา มีความถี่ที่สามารถสะท้อนหรือขัดแย้งกับความถี่ของโลกใหม่ หากเราสอดคล้องกับพวกเขา เราจะสัมผัสได้ถึงความชัดเจน ความคิดสร้างสรรค์ ความเห็นอกเห็นใจ ถ้าเราปะทะกับพวกเขา เราจะพบกับความสับสนวุ่นวายและความขัดแย้ง กุญแจสำคัญในการปรับให้เข้ากับสภาพแวดล้อมการสั่นสะเทือนของโลกใหม่ คือการเพิ่มการสั่นสะเทือนของเราเอง โดยการเลือกความคิด ความรู้สึก และการกระทำในเชิงบวก ที่สะท้อนถึงแก่นแท้ที่แท้จริงของเรา ในฐานะสิ่งมีชีวิตแห่งแสงสว่าง และความรักอันศักดิ์สิทธิ์ ด้วยการทำเช่นนี้ เราไม่เพียงได้รับประโยชน์จากตนเองเท่านั้น แต่ยังมีส่วนร่วมในกระบวนการขึ้นสู่สวรรค์โดยรวม ด้วยการสร้างวงจรป้อนกลับเชิงบวก ที่ขยายแสงสว่างบนโลกใบนี้ ดาวเคราะห์โลกเคลื่อนไหวใน 5D New Earth เมื่อผู้คนเพิ่มการสั่นสะเทือน และปรับให้สอดคล้องกับความถี่ใหม่ของโลกมากขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาจะสร้างมวลวิกฤตที่เปลี่ยนจิตสำนึกส่วนรวมจากมิติที่ 3 เป็นมิติที่ 5 นี่คือสิ่งที่เรียกว่าการขึ้นของดาวเคราะห์ ซึ่งเป็นจุดสูงสุดของการนับถอยหลังของจักรวาลสู่การกำเนิดของโลก 5D การขึ้นสู่ดาวเคราะห์ไม่ใช่เหตุการณ์เดียว แต่เป็นกระบวนการที่ค่อยเป็นค่อยไป และต่อเนื่อง ซึ่งเกิดขึ้นมานานหลายทศวรรษ และจะยังคงเกิดขึ้นต่อไปอีกหลายปีข้างหน้า ไม่ใช่สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเรา แต่เป็นสิ่งที่เราร่วมกันสร้างด้วยเจตจำนงและความตั้งใจของเรา การขึ้นสู่ดาวเคราะห์ไม่ใช่การย้ายทางกายภาพ แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงมิติ ที่จะเปลี่ยนการรับรู้และประสบการณ์ของเราเกี่ยวกับความเป็นจริง เราจะไม่จากโลกไป แต่เราจะเห็นและสัมผัสมันในรูปแบบใหม่ เราจะไม่สูญเสียร่างกายของเรา แต่เราจะแปลงร่างให้เป็นรุ่นที่เบากว่า และละเอียดกว่า เราจะไม่ทิ้งชีวิตสามมิติของเรา แต่เราจะก้าวข้ามพวกเขา ด้วยสติปัญญา และจุดมุ่งหมายที่สูงขึ้น การขึ้นสู่ดาวเคราะห์ไม่ใช่การแยกจากกัน แต่เป็นการรวมกันของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดบนโลกและนอกโลก เราจะไม่แยกจากกัน แต่เราจะเชื่อมโยงกันด้วยสายใยแห่งความรักและแสงสว่าง เราจะไม่ถูกแบ่งแยกด้วยความแตกต่าง แต่เราจะเฉลิมฉลองความหลากหลายของเรา ในฐานะการแสดงออกของแหล่งที่มาเดียวกัน เราจะไม่แข่งขันกัน แต่เราจะร่วมมือกัน เพื่อประโยชน์สูงสุดของทุกคน รุ่งอรุณแห่งโลกมิติใหม่ การถือกำเนิดของ 5DEarth ไม่ใช่จุดจบของโลก แต่เป็นการเริ่มต้นของโลกใหม่ โลกใหม่ที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความรัก ความสงบสุข ความสามัคคี โลกใบใหม่ที่เต็มไปด้วยความสุข ความอุดมสมบูรณ์ ความคิดสร้างสรรค์ โลกใหม่ที่นำทางโดยสัญชาตญาณ แรงบันดาลใจ และความสอดคล้องกัน โลกใหม่ที่สอดคล้องกับธรรมชาติที่แท้จริงของเรา ในฐานะสิ่งมีชีวิตทางจิตวิญญาณ ที่มีประสบการณ์ของมนุษย์ การเริ่มต้นของโลกมิติใหม่ ไม่ใช่อนาคตอันไกลโพ้น แต่เป็นความจริงในปัจจุบัน ที่เราสามารถเข้าถึงในขณะนี้ มันไม่ใช่สถานที่ที่เราต้องไป แต่เป็นสถานะของสิ่งที่เราต้องรวบรวม ไม่ใช่ความฝันที่เราต้องตื่นขึ้น แต่เป็นนิมิตที่เราต้องแสดงให้เห็น การกำเนิดของมิติโลกใหม่ ไม่ใช่สิทธิพิเศษสำหรับคนไม่กี่คน แต่เป็นสิทธิโดยกำเนิดสำหรับคนจำนวนมาก ไม่ใช่รางวัลสำหรับผู้ที่คู่ควร แต่เป็นของขวัญสำหรับผู้ที่เต็มใจ ไม่ใช่เรื่องท้าทายสำหรับผู้กล้า แต่เป็นการเชื้อเชิญสำหรับผู้ที่อยากรู้อยากเห็น ผู้ที่มีพลังของโลกใหม่ หากคุณกำลังฟังช่องทางนี้ เป็นไปได้ว่าคุณกำลังรู้สึกถึงพลังงานของโลกใบใหม่ และสงสัยว่ามันมีความหมายต่อคุณอย่างไร และชีวิตของคุณอย่างไร คุณอาจสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในตัวคุณ สภาพแวดล้อม เช่น เพิ่มความไวต่อพลังงาน อารมณ์ และสัญชาตญาณ เพิ่มความคิดสร้างสรรค์ จินตนาการ และการแสดงออก ความรู้ตัว จิตสำนึก และจิตวิญญาณที่ขยายออกไป เร่งการรักษา การเติบโต และการเปลี่ยนแปลง ความสอดคล้องกันที่เพิ่มมากขึ้น ปาฏิหาริย์และเวทมนต์ ลำดับความสำคัญ คุณค่า และเป้าหมายที่เปลี่ยนไป ความสัมพันธ์ อาชีพ และวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไป โอกาส ความท้าทาย และทางเลือกใหม่ๆ การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เป็นสัญญาณว่าคุณกำลังอยู่ในพลังงานของโลกใหม่ และกำลังสอดคล้องกับการสั่นสะเทือนของมัน พวกเขายังเชื้อเชิญให้คุณสำรวจศักยภาพ และเป้าหมายของคุณในยุคใหม่ของการดำรงอยู่นี้ การอยู่ในพลังงานของโลกใหม่ ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องละทิ้งชีวิตสามมิติ หรือปฏิเสธตัวตนสามมิติของคุณ หมายความว่าคุณต้องยอมรับตัวตน 5D ของคุณ และรวมเข้ากับชีวิต 3D ของคุณ หมายความว่าคุณต้องสร้างความสมดุลระหว่างความต้องการทางร่างกาย กับความต้องการทางจิตวิญญาณ หมายความว่าคุณต้องให้เกียรติความเป็นตัวของตัวเอง ในขณะที่ตระหนักถึงการพึ่งพาซึ่งกันและกัน การอยู่ในพลังงานของโลกใหม่ ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องเพิกเฉยต่อปัญหา หรือปฏิเสธความท้าทายของคุณ หมายความว่าคุณต้องเผชิญหน้ากับพวกเขาด้วยความกล้าหาญ ความเมตตา หมายความว่าคุณต้องแก้ไขปัญหาด้วยความคิดสร้างสรรค์และความร่วมมือ หมายความว่าคุณต้องเรียนรู้จากพวกเขาด้วยความกตัญญูและพระคุณ การอยู่ในพลังของโลกใหม่ ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องสมบูรณ์แบบหรือรู้แจ้ง หมายความว่าคุณต้องจริงใจและอ่อนน้อมถ่อมตน หมายความว่าคุณต้องเปิดใจและอยากรู้อยากเห็น หมายความว่าคุณต้องเต็มใจและพร้อม โลกใหม่ไม่ใช่แค่ความฝัน การถือกำเนิดของ 5DEarth ไม่ใช่ความฝัน แต่เป็นความจริงที่กำลังปรากฏต่อหน้าต่อตาเรา ไม่ใช่แค่ความเป็นไปได้ แต่เป็นความน่าจะเป็นที่เพิ่มขึ้นทุกวัน ไม่ใช่แค่ความหวัง แต่เป็นความแน่นอนที่ได้รับการสนับสนุนจากวิทยาศาสตร์และจิตวิญญาณ การถือกำเนิดของ 5DEarth ไม่ใช่แค่เรื่องของเราเท่านั้น แต่ยังเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตทุกรูปแบบบนโลกใบนี้ และต่อต่อไป มันไม่ใช่แค่ตอนนี้ แต่เกี่ยวกับชั่วนิรันดร์ ไม่ใช่แค่ที่นี่ แต่เป็นทุกที่ การถือกำเนิดของ 5DEarth ไม่ใช่แค่เหตุการณ์ แต่เป็นการผจญภัย การผจญภัยที่เราทุกคนได้รับเชิญให้เข้าร่วมและเพลิดเพลิน การผจญภัยที่เราทุกคนร่วมกันสร้างและเฉลิมฉลอง คุณพร้อมหรือยัง?